เย้ อุ้ยอย่างเป็นทางการอย่างเป็นทางการ
ในที่สุด
ในที่สุดเราก็ได้มาเจอกัน เย้ กับอะไร
trailer อสงไขย
อสงไขย
คือได้ดู teaser 1และ teaser 2ไปแล้ว
แล้วมันน้ำจิ้มเลยอ่ะ
ไหนเล่าให้ฟัง teaser 1กับ
สั้น
teaser 2เป็นไงบ้าง
คือ teaser 1เนี่ยมันฟุ้งเนาะ
มันฟุ้งมันมีความแบบ
เท่าที่ดูแล้วแบบดูแบบจับ detail มามันมีแต่ความรักความหอมหวาน
ยังไม่มีอุปสรรคอะไรทั้งนั้น
แบบว่ารักกันระหว่างคุณพระนายกับแก้วตาอย่างนี้ไง
happy ending เหลือเกิน
แต่พอเป็น teaser 2เท่านั้นแหละ
เริ่มมี conflict เริ่มมี conflict
ตกใจ
teaser 2ก็นี่ได้เห็นคนนี้
นิดนึงมานิดนึงมา
แล้วก็ได้เห็นโสพี
ใช่
ส่วนนี่แหละ
แล้วผมชอบซีนคุณมากเลยนะไอซีนที่แบบ
ที่คุณล้มไป
ใช่ใช่ใช่ แล้วซีนนั้นดีมาก
ผมดีใจ
แล้ววิ่งแบบ
ผมไง
วิ่ง
เลยปะไอ้แสนแบบว่านั่นแหละธรรมะจัดสรร
แต่ว่าเรื่องนี้เหมือนพี่ยังเป็น feel แบบเป็น comedy อยู่นะ
วิ่งกุ๊กกุ๊กอะวิ่งกุ๊กกุ๊กออกไปอะ
ส่งไม้ต่อ
อ๋อส่งไม้ต่อ
เพราะว่าเรื่องนี้ไม่ comedy หรอก
ชีดราม่า
เรื่องนี้เป็น
มี character
เป็นเด็กเรียบร้อย
ถูกก็เลย
สาวนุ่ม
และในวันนี้เราได้มาดูนี่เลย ตัว trailer พร้อมกัน4คน
มองไม่รักพี่แล้วหรือ
เฮ้ยอะไรกันเนี่ย หัวกระเซิงมาก
ทำไมเหมือนจริง
ฝันไงฝันตื่น
เจ้าหมื่นเสมอใจราชท่านทำพินัยกรรมยกเรือนขาวให้กับทายาทที่ยังมีชีวิตอยู่แล้วคุณแก้วตาก็เป็นทายาทที่เหลือเพียงคนเดียวครับ
นี่มันเสียงแสนนี่หว่า
ไปเป็นญาติกับคนใหญ่คนโตอย่างนั้นได้อย่างไร เรือนขาวแห่งนี้ เหมือนกับในความฝันของฉันเลย
แกคงเป็นลูกหลานบ้านนี้จริงๆแล้วกระมังแก้ว
สาวเรียบร้อย
แก้วตาของพี่
สาวเรียบร้อย
เป็นใครกันแน่ เฮ้ย คุณเข้ามาที่นี่ได้ไง คือพี่โลกนี้
ฮะ
จะมีคนที่หน้าเหมือนคนในความฝันของฉัน ราวกับเป็นคนคนเดียวกันเช่นนี้ด้วยหรือ
แก้ว
เฮ้ย
เข้าไปไม่ได้ครับ
ทำไมล่ะครับ
คุณศิลป์
ข้างในมีอะไรเหรอ
พี่ลึกชะมัด บ้านอะไรมีเขตห่วงห้ามสำหรับเจ้าของบ้านด้วย
เห็นไหมฉลาดนะเจ๊เนี่ย
ไม่ได้
แกกลับมา
ว้าว
สวยมากอุ้ย
ไม่ทันเสร็จแล้ว
ที่นี่นะหรือเรือนขาวของเจ้าหมื่นสมุทรใจราช
เฮ้ย
โอ้ยต้องตัดผมแล้ว
ข้ามภพข้ามชาติแต่หลอกเหมือนเดิมเลย
ฉันขอจดจำความรัก ความเจ็บปวด
อุ้ย
เพื่อเอาคืนพวกมันทุกคน
อุ้ย โอ้ยโอ้ เอาบรรดาเคดับบ้าสุดๆอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
เจ็บ
โอ้ย
ว้าย
ผ่านอะไรกันมาตั้งมากมายกว่าจะได้รักกัน ไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอก
เอ้ยแต่ว่าจบเมื่อกี้ดีนะรอตั้งนานไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอก
โอ้นี่
นี่ ว้าว
ท่าสุดท้าย
เพลงเพราะ
เฮ้ย อะไรวะ
ตามไม่ห่างเลยนะขอรับคุณใหญ่
ว่าแต่เองเถอะ รู้ว่าคุณฤดีมา
เอ้ย
ก็รีบเดินมาเหมือนกัน
เอ้ยแอบดูเหรอ
แอบดูเหรอ
ไอ้พวกผู้ชายแอบดู
ยืนเมาส์อยู่ตรงนี้เลยใกล้มาก
ผมไม่ได้ยิน
ไอ้พวกผู้ชายแอบดูเรายาย
โอ้ ดูมีอะไรมากกว่า1กับ2แบบนั่นมากเลยอ่ะ
มีการลำ
มีการลำ
ความแค้น
ใช่
โสพีกับชาติมาเกิด
แล้วคือมาเกิดแล้วระลึกชาติได้จากปิ่นแล้ว dialogue พูดเหมือนเดิมเลยอ่ะ
ไอ้ dialogue ที่ชีจับปิ่นอ่ะแล้วเป็นชุดชมพูอ่ะฉันอ่ะอยู่ด้วยในซีนอ่ะ ฉันอยู่ด้วยแล้วแบบยีแพรเล่นดีมากฉันแบบฉันขนลุกเลยอ่ะฉันแบบว่าเชี่ยนะแบบ น่ากลัวจริงอะไรอย่างเงี้ยชีเล่นถึงอ่ะแล้วชีจับแล้วชีแบบกำจริงแล้วคือมือตอนเล่นเสร็จอะมือก็แดง
อ๋อ
แล้วนี่นั่งอยู่นี่อยู่ตรงข้ามแบบ งง
เวอร์
เวอร์มาก
แต่เราได้ยินเพลงเพราะมากเลยอะได้ยินมานิดนึงอะ
สงไขยใช่ไหม
สงไขยใช่ไหม
แล้วตอนสุดท้ายเนี่ยเราก็จะได้เห็นว่ามีตัวละครรุ่นใหญ่
มีใครบ้าง
มาร่วมแสดงในซีรีส์เรื่องอสงไขยด้วยโอ้โหเยอะมากแต่ฉันชอบอย่างหนึ่งนะแบบซีรีส์แบบว่าพีเรียดย้อนยุคอะไรอย่างเงี้ยคือทุกคนผมหนา
จริง อันนี้จริง
เกาหลีมาก
เกาหลีผมหนาปากแดงลิปกลอสอ่ะ ก็เอาอย่างนี้ฤดีมี dolly eye อ่ะ
แก
พีเรียดร่วมสมัยพีเรียดเฉพาะอสงไขยเท่านั้นนะ
ผมหนามากเพราะว่ามันต้องทำผมเป๊ะไง
อสงไขยเท่านั้นด้วย
อาจจะไม่เข้าใจบางทีถ้าเราแต่งแบบพีเรียดเกินหน้าเราอาจจะแย่ก็ได้ไง สวยนิดนึงเนาะ
เขาต้องการให้ร่วมสมัย
ไม่แต่ดูแล้วไม่ได้ขัดหูขัดตา ไม่ได้ขัดหูแบบอิง reference จากยุคคนยุคนั้นมาแบบอะไรอย่างเงี้ยเลิศเนาะเสื้อผ้า
แต่อย่าพูดถึง scene ไอ้นั่นอะ scene love scene scene love scene คือฉันจำได้ว่า scene love scene เนี่ยเขาเอาม่านดำมาขึงเราไม่ให้ใครเข้าเลย
ใช่
เพราะตอนแรกเนี่ยจะขอเข้าไปดู
อ๋อพวกเธอรออยู่ข้างหน้าห้อง
แล้วเขาอะไม่ให้เข้าเขาปล่อยให้เข้ามาสองคน
ใช่ใช่ใช่
ฉันก็แบบมันจะขนาดไหนวะทำไมไม่ให้เข้าวะปกติก็เข้าได้ พอเห็นอ๋อโอเคไม่เข้า
แต่พวกเธอได้ยินเสียงไม่ใช่หรอ
พวกเธอได้ยินเสียงอ๋อกูก็เขินตูดกูเนาะ ก็ขอปิดหน่อย
จริงเหรอ ไม่ได้
ตูดจริง
ไม่ CG เหรอ
ไม่เอ้ย
จริง
ระดับบิลลี่เบ้บแล้วไม่มี CG ตูดอะไรอย่างนี้หรอก
ตูดจริง
จริงของ
ตูดจริง
เออ
ว่าแล้วทำไมถึงกลางผ้าดำขึงขังกันขนาดนั้นไม่ให้เข้า
มีการลงรายชื่อด้วยนะให้มีรายชื่อ
ด้วย
ใช่
ไม่แต่จะบอกว่าคือในการถ่ายทำอะทุกอย่างมัน safe ถูกต้องใช่ไหมแต่ว่าณพื้นที่ตรงนั้นอะหน้าเซตอะมันอาจจะโป๊เพื่อให้ง่ายต่อการถ่ายทำแต่พอกล้องมันจับมุมนี้แค่มุมเนี้ยมันไม่โป๊
เข้าใจ
มุมเมื่อกี้ไม่โป๊เหรอ
มันก็ safe แต่ว่าก็ safe อยู่ตรงนั้นก็ safe
ใช่คือถ้าสมมติว่ามองด้วยเนื้อตาแบบอ่ะเดินไปเดินมามองอ่ะมันโป๊แต่กล้องมัน fix ไง
มัน fix ออกแค่จุดนั้น
ใช่
นี่ว่ามันโป๊นี่ว่าพูดที่พูดมาเมื่อกี้แก้ตัวโป๊
ฉันชอบโป๊โป๊
เออจบ
แต่แสงเสริงดีมากเลยนะ
สวยมาก
เออแสงเหมือนแบบ
คือฉากที่เปิดเรือนขาวมาก็สวย
สวย
คือด้วยแบบว่าสถาปัตยกรรมตรงนั้นมันสวยอยู่แล้วอะบวกกับโอ้โห พอเกลี่ยสีเกลี่ยอะไรมา
รู้สึกอันนี้เรียงเล่าเรื่องได้ดีดีนะ
ใช่คือเป็นฉันนะฉันไม่เคยดูฉันมาเห็นฉันก็อยากดู
อืม
อ่ะแล้วก็เพลงล่ะเพลงก็บอกได้เลยว่าทุกคนได้ฟังกันหมดแล้ว
อืมได้ฟังกันหมดแล้ว
เป็นไงบ้าง spoil ให้คนดูหน่อย
นี่น้ำตาไหลเลยอะเพราะว่าภาพพอฟังแล้วพอด้วยความที่
เราเล่นเอง
เรารู้ซีนรู้อะไรมา แล้วพอเราได้แสดงไปใช่ปะแล้วบวกกับเพลงที่แบบที่เราได้ฟังอะมันลื่นๆอะมันแบบภาพมัน remind ขึ้นมา
ซีนที่เราถ่ายที่เราได้เข้า set situation นี้กับเพลงนี้
เพลงมันแบบ
ใช่
เพราะว่าในจังหวะ 3 เดือนนั้นเราเป็นตัวละครเราอยู่ location นั้น เราเข้าใจความสัมพันธ์ทั้งหมดแล้วเรารู้สึกว่าเพลงนี้มันถูกแต่งมาเพื่อ
ใช่
mood แบบนี้จริงๆ
ใช่อุ้ย
นี่ชอบนะ เพราะว่าอะอย่างเวอร์ชันพี่หญิงทิติการเขาร้องไว้เขาร้องเป็นความแบบคิดถึงที่แบบคิดถึงเรื่อยๆคิดถึงเธอนะไม่ได้อยู่ไกลกันมากอะไรเงี้ยแต่ว่าเวอร์ชั่นเนี้ยมันร้องด้วยความแบบโอ้โหแบบเหมือนมันคนมันห่างกันมานานแบบคิดถึงไม่ไหวแล้วรอวันจะเจอกันอะไรเงี้ยเออมันให้อีก feel นึงแล้วแบบพี่เขาร้องติดไทยเดิมด้วยยิ่งแบบมันยิ่ง impact เข้าไปใหญ่เลย
แล้วบวกกับดนตรีเนาะ
ลองต้องใส่หูฟังแล้วหลับตาแล้วลองฟัง โอ้โห
โคตรใช่
มัน feel อ่ะ
มันแบบ
มันมี feel อ่ะ อยากดูอีกเลยอ๋อ
ก็รอดู EP 1พร้อมกันวันที่เท่าไหร่
7 พฤศจิกายน
พฤศจิกายน
เออ
ขายงานพิเศษหน่อย
เออ
ตอนนี้ขายบัตรเปิดขายบัตรเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับ
ใช่
กับงานโอ้ชื่องานยากมากเลย
ปฐม
เปิดม่านปฐมทัศน์โหมโรงอสงไขย
เฮ้ยทำได้ด้วยเก่งว่ะ
เปิดบัตรแล้วนะครับผมสามารถซื้อได้เลยนะครับ ตอนนี้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์
บัตรมีราคา1,500 1,200
นะครับ
800 3ราคา แล้วก็บัตร1,500กับ1,200เนี่ย มีสิทธิ์สามารถซื้อ optional ticket
ถูกต้อง
เฮ้ย
กับพวกเรา
รายละเอียด
มาเจอพวกเราได้อีก
มีอีก
Optional ticket
ใช่ต้อง
บาท
ไม่รู้
ไม่รู้
บัตรยังมีอยู่
บัตรยังมีอยู่นะครับสามารถ
แต่ว่าไม่เยอะแล้วเพราะฉะนั้น
ใช่ สามารถจับจองที่นั่งได้
ถูก
แต่บอกเลยว่าควรจะมาดู EP 1ด้วยกันในโรงจริงๆ เพราะเราไม่มีไลฟ์ด้วย
อ๋อไม่มี live streaming
ไม่มี live stream เหรอโอ้
ก็ถ้าไม่ดูก็อด
Exclusive สุดๆ
สุดๆเลยอ่ะ
แล้วโชว์อีกก็นะ
เออ
ใช่งานจัดที่เมเจอร์และโยธินนะครับผมโรง 13 นะครับ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Idol Factory
รู้ยันลงกู
โลเอาเจฉันก็ต้องอัดคลิปอัดอะไรเนาะฉันก็ต้องอ่าน
อัดคลิปโปรโมทมา
เออเลิศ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 เออเลิศว่ะ
เออ
โอสเกโดก็ไปดูได้ใน Idol Factory ครับเขาลงไว้เรียบร้อยแล้วครับผม
ถูกต้องหลังจากนี้ก็
ครับ
มีอะไรให้ติดตามอีกมากมายครับ ทั้งเพลง ทั้งแบบว่าใดๆ
MV
MV
มี MV ด้วย
นี่แหละเนาะแล้วก็อย่าลืมมาเจอกันวันที่ 7 พฤศจิกายนนี้นะครับ
ครับผม
สำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
เจอกันนะคะ บ๊ายบาย